สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะ การจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดดอกหอมใส่ปลาเส้นเมนูปลาเส้นมาอีกแล้วค่ะ ค่ะ ก็จะมีนะคะดอกหอมค่ะ นี่กำละ10 บาทอันนี้ค่อนข้างจะแพงนิดนึง การเอามา2กำล้างทำความสะอาดหั่นให้เรียบร้อยเนาะแครอทค่ะ นิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันค่ะแล้วก็มีพริกค่ะโขลกหยาบๆเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ กระเทียมค่ะ1ช้อนกระเทียมไทยนะคะโขลกหยาบๆไว้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ปลาเส้นของเราค่ะ พระเอกนะคะ ค่ะ ไปค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยจ้ากระทะตั้งน้ำค่ะ ตั้งให้เดือดเลยนะคะ น้ำร้อนแล้วนะคะ ใส่ปลาเส้นเลยค่ะ การจะเอาปลาเส้นมาลวกก่อนทำเมนูต่างๆนะคะ ต้มเพื่อไล่ตัวน้ำมันนะคะ ที่ทอดเข้ามาค่ะ ออกนะคะ พอเวลาเราเอาไปผัดแล้วค่ะ เขาจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นหืน เนี่ยค่ะ พอเวลาเขาเดือดอะค่ะ สักพักหนึ่งจะเห็นไขมันนะคะ ที่อยู่ในตัวปลาเส้นนะคะ เขาล่องลอยออกมานะคะ นี่แหละ เนี่ยต้มเพื่อขับไล่ไขมันค่ะ ในตัวปลาออกไป เราไม่เอา เราไม่ต้องการ ออกไปสักเถอะ <laughs> สักพักหนึ่งนะคะ ต้มให้เขาเดือดเดือดเดือดสักพักหนึ่ง2 นาทีเนาะ 2-3 นาทีค่ะ ไม่เกินนี้ ปลาเส้นของการอ่ะซื้อมา การก็ซื้อติดตู้ไว้อะเนาะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ พอเวลาจะมาประกอบอาหารกันก็จะมาใช้วิธีการนี้ค่ะทำโอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวการจะเอาขึ้นน้ำแล้วไปล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่น นี่นะคะ ปลาเส้นของการจะหั่นในลักษณะแบบนี้นะคะ ความหนาความบางก็ประมาณนี้นะคะ นี่เลย กระทะตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ พอประมาณค่ะ เราจะมาทำการผัดกันเลยจ้า น้ำมันร้อนนะคะ ใส่กระเทียมค่ะ พริกค่ะ โขลกหยาบนะ ตามความชอบนะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เลยจ้า จัดเลยจ้า นี่ผัดนี้เลยค่ะ ผัดไปเลยค่ะ เอาให้ข้างบ้านตะโกนถามว่า แกงอะไร นั่นแหละค่ะ ค่อยพอ ผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เป็นสีเหลืองประมาณนี้ค่ะ กลิ่นหอมกลิ่นดีแล้วนะคะ ใส่แครอทค่ะ แครอทเราใส่ลงไปผัดก่อนได้เลย เพราะว่าแครอทเขามีความแข็งเนาะ เพื่อนๆไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าการว่าใส่แล้วสีเขาสวยดี ค่ะ หลังจากนั้นใส่ปลาเส้นค่ะ ต้นหอมค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ กาญจะใส่ ซอสปรุงรสนะคะ ประมาณ 2 ช้อน น้ำมันหอยค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ ประมาณ 1 ช้อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ตัดรสนะคะ แห้งไปใส่น้ำเปล่าค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ เปิดไฟแรงค่ะ ทำการผัดค่ะ ชิมรสให้ได้ตามความชอบเลยนะคะ คลุกๆเคล้าๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า ผัดดอกหอมใส่ปลาเส้นนะคะ นี่เมนูง่ายๆค่ะ จานเบ้อเริ่มเบ้อเท่อกันเลยนะคะ ค่ะ ทำกันง่ายๆด้วยค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆมานำเสนอกันอีกนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ